เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเดินทางไปกับแฟนผมนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแฟนผมเนี่ยเขาเป็นคน เจอเป็นคนเห็นอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เห็นเป็นคนที่ไม่เจอไม่ได้สัมผัสกับสิ่งนี้ แต่แฟนเป็นคนที่เห็นและก็สัมผัสกับพวกนี้นะครับ ทีนี้เมื่อช่วงเร็วๆนี้ต้นปีที่ผ่านมาไปจังหวัดหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ ได้ไปพักที่โรงแรมหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมของทหาร โอเค เราก็พักกันที่นั่นประมาณสัก2 คืน ทีนี้คืนแรกตื่นเช้ามาผมก็เลยถามเล่นๆแหละว่าแบบเอ้ยเมื่อคืนแบบเจออะไรเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยถามเขาช่วงเช้าประมาณสายๆประมาณนี้ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกัน ก็เลยกินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ช่วงประมาณสักเช้าๆคือตื่นกันเช้านะเพื่อมากินข้าวเช้า แต่ผมยังไม่ตื่นเขาตื่นมากินข้าวเช้าก่อน เขาโรงแรมมันจะเงียบค่อนข้างเงียบมาก คนจะพักน้อย เขาก็เห็น ทหาร นะครับ ยืนหันหน้าเข้าประตูแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้อง คือทุกห้องจะมีทหารยืนหันหน้าเหมือนเอาหน้าผากเนี่ยติดอยู่กับประตู ทุกห้อง แล้วก็ จะมีพวกชั้นพักก่อนถึงลิฟต์ เขาก็จะเห็นเป็น ทหารขายของต่างๆอะไรเงี้ยเหมือนมีกิจกรรมเกิดขึ้นตลอดแต่งชุดทหารภาพที่เขาเห็นประมาณนี้ในช่วงเช้าตรู่นะซึ่งมันก็สอดคล้องกับว่า โรงแรมมันก็เป็นโรงแรมทหารอะไรเงี้ยมันก็เลยคิดว่ามันอาจจะ เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแล้วมันเกิดขึ้นอะไรเป็นเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ โรงแรมนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้